เวลาทำคลิปใส่ชุดอะไรดี วันนี้นะคะติน่าก็จะมาให้เทคนิคการแต่งตัวเนาะว่าเวลาที่เราแต่งตัวทำคลิปหรือว่าทำไลฟ์นะคะเราจะแต่งตัวยังไงดีทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเลือกชุดนะให้เลือกชุดที่ท่อนบนมันเวอร์ๆเพราะว่าท่อนล่างเขาไม่เห็นอยู่แล้วนะคะติน่าแนะนำถ้าใครมีแหล่งหาชุดราตรีสวยๆหรือว่าเช่าชุดราตรีถูกๆหรืออะไรเงี้ยนะคะใส่ชุดราตรีเพราะว่าส่วนใหญ่ชุดราตรีอะข้างบนนะมันจะสวยแล้วข้างล่างมันก็เป็นกระโปรงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเสื้อธรรมดามันก็จะธรรมดาคือมันไม่ใช่แนวชุดราตรีอย่างชุดนี้นะคะติน่าก็ลงโพสไว้ตลกๆนะคะมันก็เป็นชุดราตรีติน่าเช่ามานะคะในอเมริกาเนี่ยเขามีเว็บไซต์ชื่อว่า Rent the Runway นะคะก็คือ ติน่าก็จ่ายเป็นรายเดือนแล้วก็สับเปลี่ยนเสื้อผ้าเรื่อยๆเพราะว่าติน่าทำคลิปอะเนาะก็ไม่อยากที่จะใส่ชุดซ้ำๆๆๆเดิมๆนะคะติน่าก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เลือกชุดนะก็เลือกที่ท่อนบนมันเวอร์ๆนะคะอย่างเนี้ยเพราะท่อนบนมันก็จะเวอร์ๆหน่อยนะคะมันก็จะดูสวยแล้วมันก็จะดูแปลกตาไม่เหมือนคนอื่นเวลาที่เขาทำคลิปแล้วก็ใส่เสื้อยืดธรรมดาเสื้อเชิ้ตธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูเนาะแล้วก็เลือกสีนะคะเลือกสีที่เข้ากับตัวเองอาจจะเป็นสีสดก็ได้เช่นสีแดงสีเหลืองสีอะไรเงี้ยนะคะหรือจะเป็นสีแบบออกแนว monotone ก็ได้อย่างติน่าเนี่ยติน่ารู้สึกว่าที่ติน่าได้รับคำชมเยอะที่สุดนะก็คือตอนที่ใส่สีเหลืองติน่าก็คิดว่าติน่าเข้ากับสีเหลืองแหละแต่ว่าติน่าชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะออกมาแนวแบบสีเทาๆ monotone หน่อยนะคะหรือบางทีติน่าก็ใส่เป็นสีแดงใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ทำให้เด่นขึ้นมาก็ลองเลือกสีที่เข้ากับตัวเองแล้วก็ดูฉากด้วยเนาะว่าฉากมันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าสมมติว่าฉากเรามันไม่เข้ากับสีเสื้อเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่ทำคลิปเนี่ยบางคนเนี่ยจะถ่ายคลิปหนึ่งชุดหนึ่งหรือวันเดียวก็ถ่ายหลายๆคลิปแล้วก็เปลี่ยนชุดเอาของติน่าเนี่ยจะถ่ายวันเดียวหรือว่าอาจจะ 2-3 วันก็ได้แต่ใส่ชุดเดิม <laughs> เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นเซตของมันไปไงแบบเซตนี้โอเคนี่คือเซตชุดนี้อะไรเงี้ยนะคะก็จะเปลี่ยนไปเป็นเซตเปลี่ยนไปเป็นเซตเพราะว่าเวลาที่คนเขามาดูคลิปเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแบบเรียงตามชุดของเราอยู่แล้วอะบางทีเขาก็ดูสุ่มๆดูมั่วๆนะคะไม่จำเป็นว่าคลิปหนึ่งต้องชุดหนึ่งคลิปหนึ่งต้องชุดหนึ่งอะไรเงี้ยโหนี่ก็เสื้อผ้าเต็มบ้านนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีเสื้อผ้าเต็มบ้านก็อาจจะทำแบบนั้นก็ได้แล้วก็เวลาที่ทำไลฟ์เนี่ยแล้วใส่ชุดไม่ซ้ำกันเลยจะดีที่สุดเพราะคนเนี่ยเขาจะได้รู้นะคะว่ามันเป็นไลฟ์ใหม่ๆแต่ละไลฟ์เนี่ยมันไม่เหมือนกันถ้าเราใส่ชุดเดิมนั่งมุมเดิมนะคะเขาอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยดูไลฟ์นั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกสีเลือกชุดใหม่ๆอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นติน่าก็หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ถ้าใครนะคะยังไม่มีงบยังแบบว่าเพิ่งเริ่มทำคลิปหรืออะไรเงี้ยก็จริงๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากก็ได้เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเนื้อหาถ้าย้อนกลับไปดูคลิปติน่าเก่าๆนะคะที่เราก็ใส่ชุดเดิมๆนั่งมุมเดิมๆนะคะคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแต่สิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยคือเนื้อหาแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าล้านลานะคะก็เริ่มใส่ชุดใหม่เริ่มเปลี่ยนมุมใหม่ๆบ้างลองอะไรใหม่ๆบ้างนะคะยังไงก็ลองนำไปใช้ดูเนาะเราวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดไลค์แล้วก็สามารถ subscribe ได้ที่ Tina Biz นะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ